กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ โอ๊ตรถมือสองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูรถ เอส ยู วี เข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ สาวก Honda ไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ตามหาหรืออยากจะหารถมือสองอย่าง ฮอนด้า เอช อาร์ วี ไม่ควรพลาดคลิปนี้ครับ คันนี้จะเป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด จด สองพันสิบแปด สีขาวนะฮะ คันนี้เลขไมล์แสนกิโลราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถมือเดียวสภาพนางฟ้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับใหม่ไม่มีเลย ใครที่สนใจจำทะเบียนคันนี้ไว้นะครับกไก่ชอชิงหนึ่งห้าหกพิจิตรครับ คันนี้รถเพิ่งเข้าร้านยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ สภาพเดิมๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ สนใจให้รีบโทรครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับ Honda เอช อาร์ วี คันนี้เป็นรุ่นนิยมเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ คันนี้ได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Running นะครับ กระจังหน้าสีดำพร้อมกับแถบโครเมียมบริเวณตรงกลางนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้นะ แล้วก็คันนี้จะมีตัวเขาเรียกชุดสเกิร์ตนะของโมดูโลนะ รอบคันเลยนะครับ อันนี้เรามาดูชายกันชนนะชายสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ตกแต่งเป็นสีขาวกับสีเทานะครับ คันนี้นะรถเพิ่งเข้าร้านเลยนะชุดแต่งโมดูโลด้วยนะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ คันนี้ได้ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ดิสเบรกสี่ล้อโอบรัดด้วยยาง Bridgestone Turanza นะครับ ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ นะครับ อันนี้เห็นไหมนี่นะครับ ยางปี ยี่สิบสาม นะ คันนี้ได้ดอกได้ยางปี ยี่สิบสาม เลย ดอกยางเรียกว่า เหลือเหลือล้นล้นนะครับ แล้วก็ตัวช่วงล่างนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ดูโช้คนะฮะ เดิมๆครับ รถคันนี้นะ เดิมๆเลย แล้วก็ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมคิ้วกันสาดนะ และที่สำคัญคันนี้มี panoramic sunroof ให้ด้วยนะครับ หรือจะเรียกว่า sunroof moonroof อะไรก็แล้วแต่นะ มีให้นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะมือจับเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับสำหรับคันนี้ได้ล้อแม็กชุดสเกิร์ตของโมดูโลนะครับคันนี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะนี่บริเวณด้านข้าง ติดคำว่าโมดูโลด้วยนะครับอ่านี่ผมพาเดินดูรอบคันก่อนนะครับ พาเดินดูรอบคันว่าสวยขนาดไหนนะครับสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามเสารับสัญญาณวิทยุแบบ shark fin นะครับ กระจกบานหลังครับของ Honda นะครับ มาพร้อมระบบไร้ฝ้าด้วยนะ ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี แบบ tube นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้หมดเลย ตัวหนังสือ Honda เอช อาร์ วี ติดอยู่ครบ โลโก้ครบนะครับ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์บ่งบอกเครื่องยนต์นะครับ iVTEC ก็ยังติดอยู่ครบเช่นกัน นะ เนี่ยโคมไฟเดิมนะครับ โคมไฟเดิม กันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถนะครับ สวยๆเลย ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เงินเดือน สองหมื่น ซื้อคนเดียวจบนะครับ ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพ ใครอยากเป็นเจ้าของ Honda เอช อาร์ วี คันนี้ไม่ควรพลาดครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลย ผมขึ้นเบอร์มาให้แล้วนะ อ่า นี่เลยนะครับ รถสวยจริงๆ นะ เนี่ยบริเวณกระจกมองข้างมีตกแต่งโครเมียมให้ด้วย แล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยว นะครับ รถสวยครับ ดูอย่างล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กยางนะครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะ พาดูภายใน เดี๋ยวพาทัวร์ภายในกันบ้าง นะ ให้ดูก่อนภายในนะครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องแล้วกัน คันนี้เป็น keyless นะ คันนี้เป็นแบบ keyless กุญแจ keyless พกพาง่ายนะครับ นี่นะฮะ หน้าจอนะครับ หน้าจอ ตรงเนี้ยมันมันเป็นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ ตรงนี้มันจะบอกสถานะหมดเลยนะครับ สามารถรู้ได้จากตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่อย่างตรงนี้เลขไมล์นะครับแสนสามหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสามกิโลเมตรนะครับ อยู่มุมด้านขวาตรงนี้นะครับ นี่นะตรงนี้ตรงนี้นะครับ ไมล์แสนสาม จอตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมเบาไฟนิดนึง เป็นมันปรับปรับปรับสีได้นะ มีเจ็ดเจ็ดเฉดนะ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนได้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ หุ้มหนัง นะครับสามก้าน สภาพพวงมาลัยถือว่าโดยรวมสมบูรณ์นะครับ ตัวสวิตช์สมบูรณ์นะ แล้วก็จอ ตัวจอกลางนะครับ จอกลาง touch screen ครับคันนี้ นะใช้งานได้ปกติ นะเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรพวกนี้ได้หมด นะครับ รองรับอะไรได้บ้าง media นะครับ โทรศัพท์นะครับ สามารถเสียบได้ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังตรงนี้ก็มีมาให้ นะ ตัวกล้องมองหลังมีมาให้ด้วย นะ ส่วนแอร์ก็เป็นแอร์แบบ auto นะครับ แอร์ auto นี่อันนี้จะเป็น Push Start Push Start Engine นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มแดงๆ คอนโซลเกียร์นะครับ ตกแต่งสีดำเงาครับ ตรงนี้มีมีเบรกมือไฟฟ้า มีเบรกโฮนะครับ สภาพสมบูรณ์เลยแหละนะครับ สวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ คอนโซลรถค่อนข้างที่จะเรียบหรูนะครับ เนี่ยฝั่งฝั่งด้านหน้า คนนั่งด้านหน้าจะเป็นช่องแอร์หมดเลยนะสามช่องนี้เป็นช่องแอร์หมดเลย เป็นบุนุ่มหมดเลยนะครับ อ่า นี่ให้ดูนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังก็จะเป็นตัดแสงออโต้นะครับ ไฟส่องสว่างด้านหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี เห็นไหมตรงนี้นะครับ ไฟไฟส่องแผนที่นะครับ เป็น แอล อี ดี อันนี้ผมปิดนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเปิดปิดซันรูฟได้จากตำแหน่งตรงนี้นะครับ มีสวิตช์เปิดปิดหมดเลย โอเค แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับเบาะฝั่งคนขับนะครับ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ แล้วก็แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ คันนี้ได้แอร์แบ็กมาเจ็ดใบ นี่นะครับ ห้องโดยสารนะครับ พอเปิดซันรูฟนะ เห็นไหมเบาะพับปรับได้ด้วยนะ แบบหกสิบสี่สิบนะครับ ตัวเบาะสภาพสมบูรณ์นะ อันนี้ อันนี้พร้อมขายแล้วนะ คันนี้ปรับสภาพพร้อมขาย รถคันนี้เข้ามาไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเยอะ ไม่ต้องเก็บงานเยอะนะครับ รถสภาพสวยสภาพดีมาอยู่แล้วนะ นี่นะครับ ด้านหลัง เก็บของได้เยอะเลยนะครับ เบาะพับได้ครับ อย่างที่บอกมีถาดท้าย มีถาดท้าย แล้วก็ประตูท้ายนะครับ รายละเอียดตัวหัวน็อตนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็เดิมๆนะครับ รายละเอียดประตูฝาท้าย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดท้ายหน่อย อ่ะเรามาดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ ห้องโดยสารค่อนข้างถือว่ากว้างนะครับ กว้างเบาะตัวใหญ่หนาแล้วก็นุ่มด้วยนะครับ สภาพสมบูรณ์มากจริงคันนี้นะครับ รถปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ไมล์แสนสามนะครับ ถือว่ารับได้นะครับ สภาพไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคันนี้นะ รถมือเดียวอีกต่างหากนะครับ ประวัติศูนย์เช็คได้ครับ เนี่ยนะครับ รายละเอียดคอนโซลนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ แอร์เย็นๆเลย นี่มีที่เก็บของใต้คอนโซลเกียร์ด้วยนะ เห็นไหมอ่า นะครับ รุ่นนี้ยังเป็นที่นิยมอยู่นะสำหรับ Honda เอช อาร์ วี นะครับ ด้วยรูปรูปลักษณ์รูปโฉม ยังไม่ได้ด้อยไปกว่ารุ่นใหม่เลยนะครับ แล้วก็ตรงเสากลางฝั่งซ้ายนะครับ ตัวแผ่นเพจสีเขียว อันนี้ไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยไขนะครับ โอเค โดยรวมถือว่าสมบูรณ์ เดี๋ยวผมจะพาดูห้องเครื่องคันนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่ารายละเอียดห้องเครื่องโครงสร้างด้านหน้าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่าครับเรามาดูกันนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับสำหรับ Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ให้ฟังเสียง แล้วก็ดูการทำงานของตัวเครื่องยนต์นะครับ จุดแต้มสี Mark คิว ซี โรงงานก็ยังเห็นได้ชัดเจน นะ โครงสร้างด้านหน้าเดิมนะครับ โครงสร้างด้านหน้าเดิม หัวน็อตนะครับ หัวน็อตเดิมเช่นกันนะครับ ตรงนี้หัวน็อตเดิมเช่นกัน นะ ให้ดูบริเวณพวก รอยต่อต่างๆนะครับ รอยเชื่อมนะครับ หัวน็อตคานด้านหน้า นะ อันนี้ก็เดิมๆนะ เนี่ยให้ดูเลยนะครับ รายละเอียดเดิมๆตัวรถตัวหนังสือตัวเลขเรายังเห็นได้ชัดเจนคมๆนะครับ แล้วก็ซุ้มโช้คด้านหน้าตรงนี้ที่เห็นนี่คือรายละเอียดเดิมๆของตัวรถเช่นกัน หัวน็อตนะครับ หัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิมครับ บาร์โค้ดนะครับ ติดอยู่ ใต้ฝากระโปรงนะครับ แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์นะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์มอกอันนี้ก็สภาพสมบูรณ์เช่นกันนะ พวกรูน็อตอะไรต่างๆ กลมๆคมๆ แล้วก็รายละเอียดอย่างตัวยางรองตรงนี้นะครับ มีครบนะครับ ตรงนี้ ทั้งสองข้างนะครับ รายละเอียดเหมือนกันครับ ใครที่สนใจ Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 หรือจะมาดูรถคันจริงก็ได้นะ ยินดีต้อนรับเลยครับ บริษัทเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ เปิดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึง วันอาทิตย์เลยนะ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ และที่สำคัญคันนี้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศนะ แล้วก็ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เงินเดือน สองหมื่น ซื้อคนเดียวจบ หรือค้าขายประเมินรายได้ ตามปากเลยต้องพูดอย่างนี้นะครับ ถ้าอยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ติดต่อผมเข้ามาครับ บอกเลยว่าเงื่อนไขของทางเพชรยนต์ไม่ยุ่งยากเอกสารไม่เยอะนะครับ ติดต่อเข้ามาครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมโอรถมือสองก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าผมจะมารีวิวรถคันไหนนั้นห้ามพลาดบอกเลยว่ารถใหม่ๆเราเข้ามาเพียบเลยช่วงนี้ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ